สวัสดีค่ะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดาจะพามาดู สวนถั่วของน้องสาวค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นถั่วที่อยู่ในต้นนะคะ ก็ตามยายดามาค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวยาวมาก ดูค่ะ ยาวมากเลย อยู่ตามดินไม่มีอะไรค่ะ มีแต่ถั่วค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ เพื่อนๆดูมีแต่ถั่วค่ะ
ดูค่ะเพื่อนๆ
หวานกรอบดูค่ะ ยาย ยายชื่นเก็บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ายายชื่นเก็บ ดูเพื่อนๆดูอันนี้ ดูยอดมัน ดูถั่วโอ้ยสวยงามจริงๆค่ะ ดูเพื่อนๆยายดาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เพราะว่ายายดาก็เคยซื้อกินแต่ตามตลาด แต่วันนี้น่ะ น้องสาวเขาปลูกก็เลย มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู เผื่อคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นต้นถั่ว หรือเคยเห็นถั่วที่อยู่ตาม ต้นเขาเอาตะข่ายทำร้าน ทำร้านถั่ว เพิ่งเก็บอยู่ตามดินดูกองอยู่ตามดิน เพราะว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่เพิ่งเก็บ รอบแรกของการเก็บ ไม่ใช่รอบแรกรอบที่สองแล้วดูเพื่อนๆดู ดูถั่วค่ะ ดูตรงนี้เพื่อนๆกองอยู่ในดินดู มันมันมัน impossible <laughs> มันสวยงามมันโอ้ยมันดกมัน ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะเพื่อนๆโอ้ยยายดาก็กลัวจะเหยียบถั่ว เพราะว่ามันอยู่ตามดินดูกองอยู่ตามดินดูค่ะ ดูเพื่อนๆดูโอ้ยมันสวยงามจริงๆ ดูเพื่อนๆดูตรงนี้ ดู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 โอ้ไม่รู้จะทำยังไง ดูค่ะ มันมันขด มันขดอยู่ตามดินมันยังไม่ขึ้น ร้าน เพราะว่ามัน เพิ่งจะ เก็บใหม่ๆรอบแรก ดูค่ะเพื่อนๆดูลูกนี้ มันยาวมาก ดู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 เพื่อนๆดู โอ้โหดูค่ะ มันสวยงามเพื่อนๆมาชมสวนถั่วด้วยกันค่ะ ดูที่เขาเก็บดูเจ้าของสวนค่ะ เพื่อนๆดู ดูสิสวยงาม อลังการมากวันนี้ยายดาพามาดูสวนถั่ว อ่าเก็บกินที่ต้นมันนี่หวานกรอบอร่อย เออไปผัดกะเพรา ไปจิ้มน้ำพริกไปลวกไป โอ้ยทำได้สารพัดค่ะถั่ว ดูเจ้าของสวนเขา เจ้าของสวนสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าร่ำรวยเงินทองนะ
ค่ะ
ขายดิบขายดีดูเพื่อนๆดู
ดกมากค่ะ ดกมาก
ดูอันนี้เพิ่งเพิ่งเก็บ วันที่สองวันที่สามนี่แหละ ดูค่ะ ยกขึ้นสูงสูง ดูเพื่อนๆมัน มันสุดยอดมากมันยาวมันหวานมันกรอบกินที่ต้นโอ้ยยายดา พาเพื่อนๆมาดูเพื่อนๆกินไปด้วยเด้อ <laughs> กินถั่วกรอบหวานอร่อยคลิปนี้ยายดาก็ขอ ลงคลิปแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดาช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ